อิติสุขโตอรหังพุทโธนะโมพุทธายะปฐวีคงคาพระภูมิเทวาคามามิหัง สวัสดีค่ะ วันนี้ประสบการณ์เรื่องมนต์ดำคุณไสยนะคะ ที่ผ่านมาหลายปีก็มีภาพบันทึกอยู่นะคะ ที่ยังไม่ได้ลบนะคะ ก็เหลือบ้าง นำลงมาให้ดูเช้ามาตื่นขึ้นมา เปิดประตูจะมาทำงานนะคะ จะไปทำงาน พอเปิดประตูมาเจอ สังเกตนิดนึงนะคะ เศษด้ายเล็กๆ จะเป็นหลากสีก็ได้สีแดงก็ได้ส่วนใหญ่เขาจะใช้สีแดงนะคะ สีขาวก็มี ก็ เสกอะค่ะ เขาจะเสกเป็นสัตว์แต่ละชนิด มาวางไว้ตรงหน้าประตูเรา แล้วเมื่อเราก้าวขาออกมานะคะ ถ้าเราไม่สังเกตเราจะรู้สึก เอ๊ะ วันนี้รู้สึกพอก้าวขามาแล้วชาขา ชาเท้า แล้วก็มีอาการจี๊ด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 นะคะ เหมือนมีตัวอะไรกัดขากัดเท้าเรานะคะ แล้วก็เริ่มปวดขา พอหลายๆวันเราจะเริ่มชา เริ่มชา เริ่มอ่อนแรง เริ่มเมื่อย เริ่มรู้สึก เริ่ม เริ่มปวดมาก เริ่มหลายๆวันนะคะ แล้วยิ่งวันโกนวันพระเราจะมีอาการรุนแรงขึ้นนะคะ กล้ามเนื้อจะอ่อนแรง จะชาเพิ่มขึ้น จะปวดมากมากขึ้น แล้วก็จะเหมือนมีตัวอะไรกัดกินในขาเราเยอะขึ้น มันจะมีทั้งเจ็บทั้งปวด แล้วก็เหมือนอะไรกัดแทะเราอยู่ตลอดเวลา อันนี้เป็นเศษด้ายที่ เขาเสกด้วยมนต์ดำนะคะ อาคมลงอาคมมา เสกให้เป็นพยาธิ ไส้เดือน เป็นหนอน เป็นสัตว์ เป็นปลวก เป็นอะไรอย่างเงี้ย ให้มากัด ให้มาแทะเรานะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าวิบากกรรมเราเคยฆ่าสัตว์ชนิดไหนไว้ สัตว์ชนิดนั้นก็จะเข้าสู่วิญญาณอะ วิญญาณสัตว์ที่ ที่เราเคยทำร้ายเขาไว้อะ ก็จะเข้าสู่เส้นด้ายพวกเนี้ย แล้วก็จะเข้ามากัดกินเรานะคะ แต่ถ้าเราไม่มีกรรมกัน ก็จะทำเราได้ไม่นาน แต่ถ้าเรามีวิบากกรรมได้ฆ่าสัตว์พวกนั้นไว้ เราก็ต้องรับกรรมนานนะคะ จนกว่าเราจะหาสาเหตุเจอ บรรเทาได้ด้วยน้ำมนต์นะคะ พุทธคุณ คาถา แล้วก็อาบน้ำมนต์กินน้ำมนต์นะคะ แล้วก็วิธีที่ดีที่สุดคือนั่งสมาธิ นะคะ สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาให้เขานะคะ แล้วก็คือเอามาลงให้ดูนะคะ เป็น เป็นวิทยาทานนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาโดนประจำนะคะ ให้สังเกตนิดนึงนะคะ ว่าหน้าบ้านเราตะเช้ามาเรามีอะไร แล้วพอเราจับประตูเนี่ยเราปวดมือไหม เราชามือไหม ถ้าเรารู้สึกว่าเราจับประตูแล้วเราเหมือนมีเข็มพุ่งเข้าใส่มือเนี่ย ประตูเราโดนละหนึ่ง เขาจะมาจับประตูเราตอนที่เราหลับหรืออะไรเนี่ย มาแตะนิดนึง เขาแค่เอามือมาแตะประตูนิดนึง เราก็ชาไปทั้งตัวแล้วนะคะ แล้วก็เอามาฝากอันนี้เส้นด้ายเสกนะคะ เป็นสัตว์ต่างๆที่เข้ามากัดกินนะคะ แล้วก็เป็นผง ผงสีขาว สี สีปูนก็ได้ค่ะ เป็นขี้ปูนก็ได้นะคะ ก็บางวันก็มาโรยหน้าบ้านตลอดทางหรือที่ทำงานหรือที่จอดรถ อย่างจอดรถไว้เนี่ยเราไปซื้อของเราจอดรถปุ๊บถนนเนี่ยสะอาดไม่มีเลย แต่เขาจะติดตามเราอะค่ะ ตามไปแล้วเขาก็จะแบบ เอาขี้ปูนขี้ปูนหรือผงขาวเนี่ยมาโรยไว้ เราจะเจออะไรคะ เจ็บค่ะ ปวดค่ะ ร้าวไปหมดแล้วมันแสบตา แล้วมันเหมือนง่วงด้วย ก็มีหลายอาการนะคะ อันนี้คือเอามาให้ดูนะคะ ให้ให้สังเกตอะค่ะ บางครั้งเขาไปไปโรยไว้ก่อนหน้าเรา แต่พอตอนหลังเขารู้ว่าเราล้างเขา คือจะพกน้ำมนต์ติดตัวตลอดนะคะ สมัยก่อนเนี่ย น้ำมนต์นี่ขาดไม่ได้ห่างไม่ได้ พอรู้ไปจอดรถปุ๊บ หรือเราไปไหนเนี่ยเราเจอเราจะน้ำมนต์เท เทแล้วล้างของ ของจะตีกลับเขาไป สามเท่านะคะ เขาก็จะได้รับอาการที่เจ็บปวดถึงสามเท่าที่เขาทำเรา พอเราก็เอาน้ำมนต์ไปล้างทุกครั้งที่เราเจอ เขาก็เปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนเป็นว่าตามหลัง พอเราไปจอดรถปุ๊บ เขาก็จะเอาผงพวกนี้ มาลง มาลง หลังจากที่เราจอดรถ เราล็อกกุญแจเสร็จ เราเดินไป พอเดินไปเขาก็หยอดเลยค่ะ อันนี้คือวิธีที่เขาทำตามหลังนะคะ เนื่องจากว่าสู้กันมานานก็ยังไม่มีใครแพ้ ไม่มีใครชนะนะคะ ก็เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ บางคนจะบอกอุ๊ยขี้ปูน ขี้ปูนเองไม่มีอะไรหรอก ไม่มีอะไรก็ดีแล้วนะคะ ก็โชคดี แต่ถ้า คนใดที่รู้สึกว่าตัวเองเจ็บปวดนะคะ ผิดปกติก็สังเกตตรงนี้นะคะ บางทีมิเตอร์น้ำก็มาประจำนะคะ ขี้ธูปขี้เถ้ามาได้หมด นะคะ ก็ฝากไว้หนึ่งคลิปนะคะ เผื่อใครเจอแบบนี้ไม่ต้องระแวงนะคะ ไม่ต้องระแวง แค่เป็นวิทยาทาน หากใครที่รักษาไม่หาย แล้วไปโรงพยาบาลแล้วกินยาไม่หายมันนานแล้วรู้สึกว่า เอ๊ะ ทำไมฉันปวดแรงขึ้นในวันนี้ พอมืดลงทำไมอาการฉันรุนแรงขึ้น ก็สังเกตนะคะว่าหน้าบ้านเรามีอะไร ใบไม้ก็ใช้ได้ ฝาขวดก็ใช้ได้นะคะ มีหมดนะคะ ก็เอามาฝากไว้นะคะ หาก คลิปของข้าพเจ้าเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมท่านใดท่านหนึ่ง แล้วสามารถที่จะบรรเทาอาการเจ็บปวดนั้นได้ ขอบุญกุศลที่ช่วยให้บรรเทาอาการเจ็บปวดนั้น จงส่งผลมาให้ข้าพเจ้าและครอบครัวหลุดพ้นจากมนต์ดำ ขอบพระคุณที่เข้ามาชมนะคะ ขอให้ คนป่วยหายป่วยนะคะ ให้โชคดีให้ปลอดภัยนะคะ ให้มีเงินใช้นะคะ ให้ได้ ทำบุญในพระพุทธศาสนานะคะ ทุกคนทุกท่านสวัสดีค่ะ